ไม่ว่า ก็ไม่ไหว ทำไม
เลยก็จะได้รับนะคะรางวัลสมนาคุณท่านละห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับผู้เข้าประ อยู่ที่ ชุมชนเพชรเกษมอายุเจ็ดสิบสองปีครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อตอบคำถามนะคะจากคำถามหนึ่งคำถามนะคะเพื่อที่จะได้ตอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาวร้อยเอ็ดนะจ้า มื้อนี้ How to สงกรานต์ร้อยเอ็ด
แป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่สำหรับคุณแม่หมายเลขสิบนะคะจากชุมชนทุ่งเจริญค่ะคุณแม่เพ็ญศรีหมื่น
Boy and Girl นะจ้า มื้อนี้คุณบอยโมเอ็ดมื้อนี้เฮามาเฮ็ดอีหยังกันจ้า
ครับวันนี้นะครับเราก็มาร่วมกิจกรรมก็คือรดน้ำดำหัว
เดชค่ะ พร้อมหรือยังคะสำหรับเสียงเพลง
ครับ
ผู้ใหญ่เป็นกิจกรรมประเพณีของจังหวัดชาวร้อยเอ็ดปีนี้นะครับ
นะคะรำวงในวันนี้ค่ะ รำวงสงกรานต์นะคะพี่ตั๊ก
จ้าก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเล่นปาร์ตี้โฟมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็
และ และก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างที่ให้มาร่วมอยู่ที่บึงพระลานชัยของเฮาหรือถนนข้าวหอมข้าวหอมมะลิของเฮานะครับที่สำคัญเลยก็อย่าลืมมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้พวกเฮาโครงการประกวดร้อยเอ็ด Boy and Girl ทูตสงกรานต์ สองพันสิบสี่ นะครับ
จ้าสำหรับการเล่นสงกรานต์ในปีนี้พี่หนุ่มคิดว่าจังใดจ้าถึงจะเล่นน้ำปลอดภัย
ก็สำหรับผู้หญิงนะครับก็ควรที่จะแต่งตัวให้มิดชิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เล่นน้ำอย่างระมัดระวังด้วยครับแล้วน้องปายนะครับ
ค่ะป้ายก็คิดว่านะคะ การเล่นนะคะควรจะปลอดแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราดื่มแอลกอฮอล์ไปนะคะ อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทหรืออันตรายเกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญนะคะปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ค่ะปลอดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะแล้ววันนี้น้องโมเอรู้สึกยังไงคะมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันนี้ค่ะ
อ๋อความรู้สึกวันนี้นะครับก็คือบอกตามความจริงนะครับว่าปกติแล้วจะสงกรานต์ที่ไรก็จะเล่นน้ำกับเพื่อนที่บ้านแต่วันนี้
ค่ะ
รู้สึกได้โอกาสดีๆกับการเข้าร่วมการประกวดทูตสงกรานต์ในครั้งนี้ก็คือได้มาทำเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีไม่ว่าจะเป็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็ได้มาดูกิจกรรมการประกวดผู้สูงอายุนะครับก็ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมากๆเลยครับ
กิจกรรม ค่ะ
ครับ
ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะเที่ยวอย่างปลอดภัยเที่ยวร้อยเอ็ดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่หมายเลขสิบหน่อยค่ะจากชุมชนทุ่งเจริญนะคะ
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช่ำเย็น
ท่านอื่นบนเวทีก็มาร่วมสนุกสนานด้วยนะคะสำหรับการแสดงความสามารถพิเศษสำหรับหมายเลขสิบสามค่ะ ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสิบสามหมายเลขด้วยกันนะคะสำหรับผู้เข้าได้เลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงเพลงหน่อยค่ะ คุณแม่ไม่เอานะคะอ่านะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่หมายเลขสิบสี่หน่อยค่ะ แข็งแรงทีเดียวนะคะสำหรับคุณแม่หมายเลขสิบสี่นะคะฮูลาฮูปในการนะคะบนเวทีแห่งนี้นะคะแล้วกองเชียร์ท่วมท้นขนาดนี้ตื่นเต้นทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นที่ชุดด้วยส่วนหนึ่งนะคะถ้าใส่ชุดออกกำลังกายที่สบายกว่านี้จะได้
ทุกทุกเดือนเลยค่ะยิ่งในปีนี้นะคะสำหรับงานประเพณีสงกรานต์นะคะเราจัดอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นม่านน้ำนะคะที่ถือได้ก็จัดเตรียมการประกวดเป็นประจำทุกทุกปีนะคะแอบเห็นนะคะตอนนี้ก็มีคณะผู้บริหารนะคะมาร่วมสนุกสนานกับคุณพ่อคุณแม่นะคะชุมชนต่างๆในวันนี้ที่มา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
และในระหว่างนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลุกจากเก้าอี้เชิญได้เลยนะคะมาร่วมสนุกสนานด้วยเคเบิลทีวีท้องถิ่นนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะรวมถึงสื่อสิ่งพิมพ์นะคะวันนี้เราจะได้มีการบันทึกภาพเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ให้คนทั่วประเทศนะคะสนุกสนานด้วยกัน ซึ่งเราก็ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนเป็นประจำทุกปีค่ะ
เสื้อนะคะที่ท่านนายกได้สวมใส่นะคะสงกรานต์นะคะม่วนซื่นนะคะก็สามารถที่จะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะซื้อนะคะก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะบริเวณเต็นท์ได้นะคะตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นก็มาร่วมเช่นกันนะคะอยู่ทางด้านข้างเวทีนะคะ
ก็จะเห็นว่าหน้าตาน้องๆเฟรชชี่กันทั้งนั้นเลยนะคะสดใสกันทั้งนั้นเลยสำหรับ Boy and Girl ของเราในปีนี้นะคะก็จะได้ทำการประกวดในวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะในช่วง สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องที่กำลังรับชมเราอยู่ณขณะนี้สะพายนะคะและก็ร่วมบันทึกภาพเก็บเป็นที่ระลึกด้วยค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวเหยียบข้างหน้าชนค่ะเราจะวัดกันที่ดอกกุหลาบนะคะดอกไม้ที่ทุกท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อที่ไหนมีการประกวดที่นั่นต้องมีคณะกรรมการใช่ไหมคะและตอนนี้จ๊บก็อยู่กับตัวแทนคณะกรรมการในวันนี้นะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่จะไม่แนะนำดีกว่าให้ท่านแนะนำตัวเองนะคะ ท่านคะสวัสดีค่ะ ท่านทักทายผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้เป็นวัน ประกวดผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ผมในนามตัวแทนคณะกรรมการครับชื่อฉัตรชัยนวลเพ็ญครับเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็ยินดีที่มีโอกาสได้
ค่ะ
ให้ผู้สื่อข่าวได้มา สัมภาษณ์แล้วก็ได้เผยแพร่กิจกรรมดีๆและก็วัฒนธรรมของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ
ค่ะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเนี่ยส่วนมากก็คือจะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชนอยู่แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยจัดงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
คือในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเราจะมีผู้สูงอายุอยู่ทั้งหมดประมาณ สองพัน กว่าคนนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรมอยู่ประมาณห้าร้อยคนซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับได้มีโอกาสมาร่วมแลกเปลี่ยนมาร่วมสนุกสนานและเพื่อที่จะให้ชีวิตนั้น มีพัฒนาการในเรื่องของความรื่นเริงเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มในผู้สูงอายุด้วยกันครับ
ค่ะแล้วเห็นบอกว่าวันนี้มีการประกวดด้วยค่ะและท่านก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วยมีหลักเกณฑ์อะไรในการตัดสินคะในการประกวดผู้สูงอายุในวันนี้
ซึ่งในวันนี้การประกวดผู้สูงอายุเราจะมีหลักเกณฑ์
ค่ะ
อยู่ประมาณ ห้าข้อนะครับเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุนั้นมีส่วนร่วมได้มากที่สุดโดย ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของอายุนะครับเราจะกำหนดให้อายุของผู้สูงอายุที่เข้าประกวดอายุตั้งแต่เจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับ จนถึง เก้าสิบปีวันนี้ก็ยังมีผู้มาร่วมประกวดอยู่นะครับตั้งแต่เจ็ดสิบถึงเก้าสิบปี
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบห้าท่านนะครับที่มาร่วมประกวดในวันนี้สิบห้าชุมชนนะครับนอกจากเรื่องของอายุแล้วก็จะมีเรื่องของดัชนีมวลกายนะครับว่าเรื่องความอ้วนผอมเรื่องของ
ค่ะ
ในช่วงที่รอนะคะเราก็มีนะคะทูตวัฒนธรรมนะคะน้องๆ Boy and Girl นะคะในซีซั่นนี้ที่จะขึ้นมาโชว์ตัวนะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะ
น้ำหนักด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ เกี่ยวกับ โรค ที่เป็นโรค ของผู้สูงอายุไหมเช่น เบาหวานความดันนะครับ ถ้าไม่เป็นโรคเหล่านี้ก็จะมีคะแนนให้มากด้วย
ทั้ง boy นะคะหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบนะคะ
ด้วย
ครับผม
รวมไปจนถึง girl นะคะ
ค่ะ
นอกจากเรื่องของโรคต่างๆแล้วก็จะมีเรื่องของฟัน
หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบได้ขึ้นมาโชว์ตัว
ค่ะ
ที่ใช้ในการขบเคี้ยวอาหารนะครับ
นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ รับชมบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะคะ
ถ้าใครมีฟันเยอะก็จะได้คะแนนสูงไปด้วยนะครับ
เชิญได้เลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะน้องๆที่ชนะการประกวดเมื่อปีที่แล้วนะคะ
อ๋อเหรอคะตัวนี้คือถ้าเผื่อคุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยใส่ฟันปลอมมานี่คือได้เปรียบไหมคะหรือว่าเราต้องถอดฟันออก
มาร่วมประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการ Boy and Girl นะคะซึ่งปีนี้ได้จัดขึ้นเป็น
เรื่องของฟันปลอมนี่ ไม่ได้คะแนนนะครับจะต้องเป็นฟันจริง ฟันที่ขบเคี้ยวจริงเท่านั้นนะครับ
ปีที่สองแล้วนะคะซีซั่นที่สอง
ค่ะ
สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ
แล้วนะคะ สวยสดงดงามทีเดียวนะคะในช่วงที่รอหลัง
ที่เกี่ยวกับการแสดงนะครับ
ค่ะ
จากที่มีการประกวดผลเรียบร้อยแล้วนะคะประกาศผลเรียบร้อยแล้วเราจะมีการรดน้ำดำหัวผู้
การแสดงหรือเรื่องความสามารถพิเศษที่ จะให้ผู้สูงอายุนั้นได้มีคะแนนตรงนี้ด้วยก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
สูงอายุนะคะ
ในการเกณฑ์ให้คะแนนประกวดผู้สูงอายุในวันนี้ด้วยนะครับ
ขอพรในช่วงปีใหม่ของเรา
ค่ะแล้ววันนี้ก็คือห้าข้อด้วยกันในเกณฑ์ของการตัดสิน
นะคะ ในปีนี้ด้วยค่ะสำหรับเทศกาลปีใหม่ไทยอย่างนี้นะคะเทศกาลดีๆที่ทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเราได้จัดขึ้นค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะแต่ละท่านที่ขึ้นแสดงแล้วก็ขึ้นเวทีไปมีความยากลำบากใจยังไงบ้างไหมคะ
สำหรับผู้สูงอายุที่มาร่วมประกวดวันนี้ก็เป็นผู้สูงที่มีสุขภาพดีใกล้เคียงกันเกือบทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุเจ็ดสิบแปดสิบหรือเก้าสิบปีก็
เชิญได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะน้องๆนะคะ boy นะคะหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบนะคะ girl
มีความแข็งแรงมีฟันที่ใช้บดเคี้ยว
อ่
นะคะหมายเลข
แล้วก็
า
หนึ่งถึงหมายเลขสิบนะคะ
มีเรื่องของดัชนีมวลกายพร้อมกัน
ในการประกวด Boy and Girl ในงานประเพณี
ใกล้เคียงกันทุกคนนะครับ
ค่ะก็คือว่าตัดสินใจได้ยากมากๆเลย
สงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ยากมากครับ
ใช่ไหมคะ
สิบเจ็ด
ใกล้เคียงกันมากสูสีกันมากครับ
ที่ได้นะคะเข้ารอบมาแล้วจำนวนยี่สิบคนนะคะด้วยกัน
สูสีกันมากค่ะเอาละค่ะในนามของผู้อำนวยการนะคะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะอยากจะให้ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
ซึ่งในปีนี้เราจะได้ทำการประกวดในวันที่ สิบห้าเมษายนนะคะ น้องๆก็ได้ทำกิจกรรมนะคะในการเก็บตัวมาเป็น
สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับเริ่มตั้งแต่สิบสอง
ระยะเวลาเกือบเดือนด้วยกันนะคะขอเชิญเลยนะคะบนเวทีแห่งนี้นะคะเดินมาได้เลยค่ะ
วันนี้ สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก นะครับ ต่อเนื่องกันทั้งห้าวันก็อยากจะฝากถึงพี่น้องว่าในการเลี่ยงสงกรานต์ก็อยากให้ เรื่องรักษาความปลอดภัยเรื่องของการ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะ Boy and Girl ค่ะที่ปีนี้นะคะ
งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรื่องของ ดูแลความปลอดภัยตัวเองและญาติพี่น้องด้วยนะครับก็
ผ่านการเข้ารอบนะคะแล้วก็ได้ร่วมเก็บตัว
เล่นสงกรานต์ให้สนุกสนานและก็ให้ปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านชัดชัยนวลเพ็งค่ะผู้อำนวยการนะคะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดขอบพระคุณค่ะ
กับทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเราค่ะ
ทุกท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ชนะถ่ายรูปก่อนนะคะ เดินขึ้นเลยค่ะ
เชิญทั้งสามท่านที่ได้รับรางวัลร่วมกันบันทึกภาพเก็บเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
ประเพณีสงกรานต์ในการประกวดผู้สูงอายุค่ะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดและก็รางวัลขวัญใจประชาชนนะคะและสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลก็จะเป็นได้รับรางวัลสัมมนาคุณนะคะ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแต่ว่าดูจากด้านล่างแล้วคุณพ่อบนเวทียิ้มน่ารักมาก คุณพ่อมีเคล็ดลับอะไรคะที่ทำให้หน้าตาดูสดชื่นแจ่มใสได้แบบนี้ค่ะ
อารมณ์ดีครับ
ต้องอารมณ์ดี
ครับชอบชอบมองคนในแง่ดีด้วยครับชอบมองคนในแง่ดี
อ๋อค่ะนี่คือเคล็ดลับนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อสักครู่อยู่บนเวทีตื่นเต้นบ้างไหมคะ
ครับครับครับ โอ้ก็ตื่นเต้นนะเพราะไม่เคยขึ้นเวทีเนี่ยตื่นเต้นมากครับ
ค่ะนี่คือการประกวดครั้งแรกของคุณพ่อเลย
ครับ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าวันนี้คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองมาได้
ผมรู้สึกว่าอุ้ยดีใจอย่างล้นพ้นผมอยากอยากกราบแทบเท้าท่านนายกเทศมนตรีเพราะว่าท่านมองเห็นความสำคัญคนที่สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
หรือคณะเทศมนตรีต่างๆแล้วผมอยากจะขอขอบคุณคณะจัดงานต่างๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ท่านยังมองเห็น
ค่ะก็คือมองเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุในชุมชนค่ะแล้ววันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมรู้สึกดีมากๆเลย
นะครับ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  ครับครับ ครับโอ้ยผมดีใจมากครับ
ค่ะ
ผมดีใจมากครับที่ประธานเอ่อ ที่ประธานคุมคุณอำนวยอายุวัฒน์นะ คัดเลือกผมมา
ค่ะ
ผมก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าเจาะจงผมคนเดียวนะเอามาสักสี่ห้าคนแล้วค่อยคัดเลือกเอา
ค่ะ
ท่านก็บอกว่ามึงเหมาะสมแล้ว
<laughs>
<laughs> มึงเหมาะสม
ก็คือคัดเลือกมาแล้วนะคะว่าคุณพ่อเหมาะสมแล้วแล้ววันนี้ก็ประสบความสำเร็จคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองมาได้นะคะคุณพ่อค่ะมีอะไรที่อยากจะฝากถึงลูกๆหลานๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้บ้างไหมคะ
ครับครับ ครับเหมาะสมแล้ว อ๋อครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเนาะก็ถือว่ามันเป็นปีใหม่ไทยของเรานะ
ค่ะ ค่ะ
ขออยากให้ลูกๆหลานๆ ที่กำลังเล่นสงกรานต์อยู่ก็ขอให้เล่นตามขนบธรรมเนียมนะลูกนะอย่าเลยเถิดอย่าเกินไปนะลูกนะอ่าอย่าเลยเถิดอย่าเกินไปจงรักษาขนบธรรมเนียมของเราไว้ขนบธรรมเนียมของเรานี่เป็นสิ่งที่ดีงามมากครับ
ค่ะ อ่า ค่ะเยี่ยมมากๆเลยสมกับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองจริงๆเลยนะคะวันนี้คุณพ่อฝากทิ้งท้ายไว้อย่างน่าชื่นชมทีเดียววันนี้ขอบพระคุณคุณพ่อมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับผม